มื้อนี้มีจักตัวครับ
มันนี่มีสามครับ
ผมแม่ลูกลูกแม่เนาะ
ลูกแม่ครับแม่วัดดีครับ ท้อง3 เดือนครับ
ท้อง
เปิดไว้79,000ครับ แม่ซองครับ
แม่สอง
ท้องครับ นักเลี้ยงแถวบ้านครับ
ท้องกับนักเลี้ยงอีก
ท้อง8 เดือนแล้วครับเนี่ยเปิดราคาไว้ที่32,000ครับ แม่ดอกไฟครับ ตอนนี้ท้องว่างครับขึ้นมื้อนี้แหละครับมื้อนี้ละเป็นสัตว์เลย
ท้องว่าง มื้อนี้คือ
แม่ดอกไฟที่เปิดที่63ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อกับพี่ไสวคนโก้ มื้อนี้มีจักตัวครับ
มันนี่มีสามครับ
ครับอยู่บ้านใดก่อนล่ะบอกพี่น้องเนี่ย
อยู่บ้านหนองทุ่มครับตำบลเวียงหิราชอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับมื้อนี้ฝนตก บรรยากาศ ตากฝนเลยพี่น้อง
เอาแบบ
มีสามตัวมาเบิ่งคมแรกก่อนผมแม่ลูกลูกแม่เนาะ
สดๆเลย ลูกแม่ครับ
เราซื้อว่าแม่หยังครับ
แม่วันดีครับ
แม่หยังเกาะ
แม่วันดี
แม่วันดีผมสูงแล้วเท่าไหร่ครับ
ผมสูง132ครับ
เป็นกล้วยอ่างเด้อพี่น้อง สูง 132ตอนนี้ท้องเขาเป็นยังไง
อ่างไงครับ ท้อง3 เดือนครับ
ท้อง3 เดือน พอพันตัวใดครับ
พอพันนักเลี้ยงแถวบ้านเนี่ยครับ
นักเลี้ยงแถวบ้านนี่แหละเนาะ
เลี้ยงแถวบ้าน
แม่ลูกลูกแม่
โอ้วันพร้อมครับนี่
แม่วันดีตัวลูกสาวมีลูกมีซื้อไป
ลูกสาวผมมีซื้อครับไปตั้งเอาครับ
ตั้งเอาเนาะ ฝนกระตกด้วยพี่น้อง แม่วันดีกับลูกที่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้79,000ครับ
79,000เนาะ
79,000ซื้อ 2ได้3 ครับซื้อ2 ได้3
เป็นกล้วยอ่างอยู่พี่น้อง ซื้อสองได้สามรับประกันท้อง
รับประกันท้องครับ
บ่มีตำหนิเนาะพี่เนาะ
บ่มีตำหนิครับ ตีแต่ว่าตำหนิแต่ว่าหางยาวโพด
หางลามหางลามทั้งแม่ทั้งลูกด้วยพี่น้องอันนี้ตัวลูก ซื้อสองได้สาม ท้องได้จากเดือนแล้วก็
ท้อง3 เดือนครับ
ท้อง3 เดือนตัวลูกเพิ่นได้จากเดือนแล้ววุ้นน่ะ
อ้าว ตัวลูกบ่เป็นที่เข้าปีแล้วบ่ครับ ถึงบ่ครับ
8 เดือน
8-9 เดือนนี่ละ
8-9 เดือน ครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ
092
092
792
792
3737ครับ
3737 ราคานี่ต่อรองได้บ่พี่
ได้ครับได้
ใส่ที่เก่าเนาะ
ต่อรองได้คือเรา
พร้อมรถรับส่งเด้อพี่น้อง แม่อ่างอยู่ ครับไปเบิ้งตัวที่สองเป็นควายแม่สาวบ้านเนี่ยพี่น้อง ครับมาเบิ้งควายหูตัวที่สองบ้านเนี่ยพี่น้อง ควายสายอนุรักษ์ แล้วซื้อว่าแม่หยังพี่สบาย
แม่สองครับ
แม่สองโอ้ควาย
แม่สอง
สายเขาเนาะ สูงเท่าไหร่ครับแม่สอง
สูง130ครับ
สูง130ตอนนี้เราท้องกับตัวใดครับเนี่ย
ต้องครับ นักเลี้ยงแถวบ้านครับ
ท้องกับนักเลี้ยงอีก
ต้อง8 เดือนแล้วครับเนี่ย
ท้องใกล้สิคลอดแล้วเนาะ
ใกล้สิคลอดแล้ว
แล้วมีตำหนิยังก่อนล่ะแม่นี่
อ๋อผมห่าง สูงจากแซมหน่อยนึงครับ
ห่างเสียมหน่อยนึงเนาะ
หน่อยนึงหน่อยนึงบ่ไหล
แต่ราคาเกษตรกรแท้ตัวนี้ซื้อหนึ่งได้สอง แม่สอง
แม่สอง
ที่เปิดราคาไปเท่าไหร่แม่สองฝนกระตกด้วยพี่น้อง
เปิดราคาไว้ที่ 32,000ครับ
ราคากับพอฟัง ซื้อหนึ่งได้สองราคา32,000ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
ได้ครับผม
ยังต่อรองได้อยู่พี่น้อง เรามีหางแซมหน่อยหนึง รับประกันท้องเนาะ
รับประกันท้องครับ
เป็นแต่เลี้ยงอยู่พี่น้องผู้ใด หาราคาเกษตรกรบ่ผิดหวัง ยิงกลางมาหาเราได้ที่สวัยค้นโก้ โหก้อนได้ก้อนมาสั่นแล้วว่า
ตัวก่อนได้ก่อนครับ
หู้ขนาด บ่สนเขาก็ยังดึงมาเบิ่งดูพี่น้อง <laughs> ครับไปเบิ้งตัวสุดท้ายบัดเนี่ยพี่น้องตัวนี้ก็มักกับยิงกลางมาหาเราได้ ครับไปเบิ้งตัวสุดท้ายเลยบัดครับมาพ้อกับตัวสุดท้ายบัด เป็นควายแม่เดียว เราซื้อว่าแม่อย่างครับตัวสุดท้าย
แม่ดอกไฟครับ
แม่ดอกไฟหางบ่ดอกเนาะ
หางบ่ดอกครับลามหางเป็นพวงดีครับ
หางบ่ดอกแต่ว่าซื้อดอกไฟซื้อ
บ่มีตำหนิครับบ่มีตำหนิ
ความสูงเท่าไหร่พี่
ผมสูง134 35ครับ
ครับ จะเลี้ยงอยู่พี่น้องราคาเกษตรกรตัวนี้ก็ได้ ตอนนี้ท้องแล้วเป็นยังไงครับ
ตอนนี้ท้องว่างครับขึ้นมื้อนี้แหละครับมื้อนี้ละเป็นสัตว์เลย
ท้องว่าง มื้อนี้ขึ้น คันผู้ใดมาซื้อก็ไปเรียกพ่อพันธุ์ใส่เอาเนาะ
ขึ้นบ่ได้ ไม่งั้นครับ เพิ่นไปเรียกหัวพันแถว
เป็นสัตว์แล้วมื้อนี้พี่น้อง
ยาวปัดรถไฟ
ครับลำคิงแล้วดีอยู่หางก็เป็นพวกบ่มีตำหนินะพี่เนาะ
บ่มีตำหนิครับ
แม่ดอกฝ่ายจะเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
แม่ดอกไฟจะเปิดที่63ครับ
63,000เนาะ
63,000
ราคาเกษตรกรเด้อพี่น้อง 63,000นี่ต่อได้ป่ะครับนี่
ต่อได้ครับต่อได้เบิดมือเบิดคืน
ยังต่อได้อีกอยู่แล้วว่าต่อ
ตลอด 24
คันบ่ขี้คร้านต่อแล้วว่าต่อได้เบิดคืนมา <laughs> ครับ ไว้เป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้อง อ่องขาอ่อง คอชัดเจน ตาแต้มมีเบิด
ตาแต้มแจ่มจ้ำครับ
ครับ
มาเป็นพวง นมชีเต้า
ครับเบอร์โทรศัพท์อีกจากรอบนะพี่
092-792
ครับ
3737
ครับกิ่งกลางมาหาพี่ไสวได้มักตัวใด ครับกระสั้นก็เอาไว้สำนีก้อนพ่อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ